นี่ว้าวงานปาร์ตี้ที่ฉันจัดกับเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวตี้ยังไม่มาหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่เลยอ่ะ กระต่ายน้อยกำลังมาแล้ว เอ๊ะสวัสดีช็อกโก้ ผิดคนโอ้ผิดคนช็อกโก้อยู่ในห้องน้ำสวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่หรอ อ๋อฉันกำลังคุยกับแม่เธออยู่ล่ะ อ๋อเหรอโอเคฉันเธอจะไปทำกับข้าวด้วยหรือเปล่าล่ะ เอาสิฉันชอบทำกับข้าวมากเลยฉันรู้หลายเมนูนะ หวังว่าฉันจะช่วยเธอได้นะเรื่องเมนูน่ะ ว้าวเมนูเหรอฉันว่าจะทำพวกซุปขนมปังอ่ะ โอเค ฉันรู้เรื่องนั้นเก่งมากเลย โอ้ขอบคุณมากเลยนะ เอ๊วันนี้ว่าก่อนคริสต์มาสมันดูสวยมากเลยนะ เหมียวน้อยนี่เอ้ยไม่ใช่สิเหมียวเล็กทำสวยมากเลย อะไรล่ะ สนุกเปล่าอ่ะปาร์ตี้เนี่ยเอ้ยมีเด็กมาเหรอ
ว้าว ที่นี่สวยจังเลยนะเธอ Yes, this is beautiful.
อ้าวสวัสดีแล้วพี่ๆกับแม่แม่ล่ะ
อยู่ข้างหลังค่ะ
อ๋อ
กำลังมาค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปรอพ่อกับแม่นะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ถ้าเจอพี่เรียกมาหาพี่ด้วยนะพอดีว่าจะชวน พี่กระต่าย น้อยไปทำกับข้าวกับพี่ล่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
จ้า พี่ไวตี้เดี๋ยว พี่ไวตี้กับวีโด วีโดพร้อมยังว่าเรากำลังจะไปทำกับข้าวแล้วนะกับกระต่ายน้อย อ้าวทำกับข้าวกันเหรอเนี่ย โอเค
มาแล้วจ้า
ขอ โอ้สวัสด
สวัสีดี
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะชวนเธอไปทำกับข้าวนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะมีวีโดมาทำด้วยนะ
จริงเหรอใครอะวีโด
วีโดเพื่อนใหม่เอง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
วีโดนี่กระต่ายน้อยนะเขาจะมาทำด้วย โอเคส่วนพ่อแม่เธอสามารถนั่งรอที่โต๊ะกินข้าวข้างในบ้านได้เลยนะ
โอเค
จ้าส่วนเธอก็ตามฉันมากับวีโดนะ
โอเคเลย
ฉันจะพาไปห้องครัว
โอเค
เอ๊ะนี่มันฝาแฝดของกระต่ายน้อยเรา นี่ ลูกจ๋า
อะไรคะ
คนนั้นตรงนั้นน่ะเป็นฝาแฝดของลูกนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ เขาหายไปนานมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
ลองไป ถามเขาสิ
โอเคค่ะแต่ว่า
นี่กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยมาทำกับข้าวเร็วเข้าเดี๋ยวไม่ทันงานนะ
โอเคแม่ถ้างั้นแม่ไปบอกเขาก่อนนะเดี๋ยวหนูรีบไปทำกับข้าวก่อนนะ
โอเคจ้า นี่เตรียมพร้อมกันหรือยังจ้า
เตรียมแล้วจ้า
โอเค
ว่าแต่เราจะทำซุปก่อนหรือว่าจะทำพายก่อนเหรอ
อ๋อ เอาซุปดีกว่าซุปสำคัญที่สุดสำหรับ บ้านพวกเราเลยแหละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวฉันไป เธอช่วยเอาหยิบของวัตถุดิบให้นะฉันจะไปทำซุปกับวีโด
โอเคเลย
โอเค ที่ต่อไปเราจะต้องใช้เนยนะจ้าขั้นตอนแรกเนยจะต้องคนให้ละลายก่อนเลยนะ อ๋อเดี๋ยวกระต่ายน้อยหยิบให้เลยเดี๋ยวฉันจะดูนะว่าต่อไปคืออะไร
โอเคจ้า
ที่ต่อไปก็ต้องคนใช่ไหม ใช่จ้า ละลายเร็วอยู่แล้วเนี่ยเลย ต่อไปก็ต้องเทนมนะจ๊ะกระต่ายน้อยหยิบให้เลย เทให้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อแมวน้อยไม่สะดวกอะ โอเคต่อไปก็คนอีกใช่ไหม โอ้กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะ ต่อไป ก้อนซุปจ้าเอาก้อนซุป ก้อนซุป โอเค ต่อไปก็คนไปเรื่อยๆจนมันจะมีแบบ รสชาตินะจ๊ะชิมด้วยนะถ้าคิดว่ามันได้แล้ว ว้าวว้าวนี่กระต่ายน้อยเธอคิดว่ามันหอมหรือยังล่ะ
หอมมากเลยลองชิมดูสิ
โอเค ยำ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 รสชาติได้ดีแล้วเนี่ยแหละเสร็จแล้วจ้า
นี่เธอ มันมืดมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันไปเปิดไฟให้นะ
โอเค
โอเคเปิดไฟแล้ว
ว้าวดูสว่างขึ้นมากเลยนะเนี่ย
ใช่
เอาพวกเราจะต้องมาก่อนอื่นพวกเราจะต้องมาทำแป้งก่อนนะก่อนที่จะทำพาย
ใช่ใช่
เอ๊ะเราจะต้องมีหม้อสิ หม้อ นี่แล้วพวกเราก็จะคนนะเดี๋ยวเธอคนเดี๋ยวฉันจะใส่ให้
โอเค
ลีโดเอ้ยวีโด วีโดเดี๋ยวเธอจะ ช่วยไปเฝ้าขนมปังที่อบไว้ให้ได้ไหม โอเคได้เลยเดี๋ยวกลัวมันไหม้
ที่คนอ่ะอ๋อนี่ไง
โอเคใช่ใช่ใช่ที่คน ก่อนอื่นจะต้อง
ใส่อะไรเหรอโอเคใส่ไข่เลย
ใส่ไข่ อึ๊บอึ๊บ
ตอกก่อนนะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โอเค
ออกเลย แล้วก็
คน
ใส่เนย
ใส่เนยคนคนคน
แล้วก็
ใส่นมหน่อย
เทนม
โอเค
โอเค
คนคนให้เข้ากัน
คนให้มันเหมือนดินน้ำมันอะ
โอเค
แล้วมันก็จะกลายเป็นแป้งแล้วพวกเราก็จะมาปั้นเป็นพายนะ
โอเคต้องเอาไปใส่พิมพ์ไหม
ไปใส่อยู่นะแล้วก็ น่าจะตัด
โอเค
แล้วก็ต้องเอาไปอบก่อนตัดนะ
โอเคเลย
เดี๋ยวฉันไปเตรียมเตารอนะ
โอเค
ตอนนี้แป้งเข้ากันดีมากเลย
ใช่
ฉันไปเอาแป้งพิมพ์มาให้
โอเคเลย
มาแล้วจ้าเป็นจานนะ
มาแล้วเหรอ
นี่ จาน แล้วก็เดี๋ยวเธอเอาแป้งใส่นะจะไปเอามีดต่อ
โอเค
เดี๋ยวเธอเตรียมเตารอเลยนะฉันเตรียมไว้นิดหน่อยแล้วฉันปั้นรูปพาย
โอเค
อ้าวได้แล้วเสร็จแล้ว โอเคฉันถือไปที่เตาเลย มาเร็วเตาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แหละเสร็จแล้วตอนนี้เราก็รอสักประมาณ5 นาทีมากัน เอ๊ะแล้วขนมปังนี้ล่ะมันเหมือนจะไม่สุกจนชาติเลยนะ จะเฝ้ารอก็ได้2 อันนี้
นี่เธอ ฉันน่ะไปย้อมสีขนที่หูมาดูสิ
ว้า
น้ำตาลเลย
วสวยมากเลย เอ๊ะแต่ว่าเหมียวปี้เนี่ยพวกเราทำกับข้าวไปนานมากแล้วนะเหมียวปี้ยังไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อฉันลืมบอกเธอไปเรื่องนึงเหมียวตี้อ่ะติดธุระด่วนมาก
อ๋อ
ถูกอ่ะ
จุฬาด่วนเหรอ โอเค เหมือนวันนี้เหมียวใหญ่อ่ะจะเอาเซอร์ไพรส์มาให้ด้วย
นี่แฝดเธอชื่ออะไรเหรอฉันชื่อว่ากระต่ายน้อยนะ
อุ๊ยฉันชื่อว่ากระตุยน้อยล่ะชื่อคล้ายกันเนาะ
อ๋อใช่ นี่เธอจะหนีออกจากบ้านทำไมอ่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ไอ้ที่ฉันอยากออกไปเล่นอ่ะแม่ไม่ให้ไป
ก็เลยต้องหนีออกไปเหรอ
ใช
แล้วเธอ่ก็กลับบ้านไม่ถูกใช่ไหม
ใช่ นี่ไงฉันจะคนชุบคนชุบ โอเคนะ เนยละลายหรือยังเหมียวน้อย ละลายแล้วจ้าต่อไปอะไรเหรอ โอเคต่อไปก็ต้องใส่นมนะจ๊ะ นม เทนม เทนม
ก็เลยต้องหนีออกไปเหรอ
ใช
แล้วเธอ่ก็กลับบ้านไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
โอเค
นี่ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเลยนะสำหรับวันคริสต์มาสวันนี้ นี่ฉันได้ทำพุดดิ้งยักษ์มาให้เลยนะ
ว้าวจริงเหรอ
จ้าดา ยักษ์หรือเปล่า
ยักษ์มากเลย
ใช่เนื้อนุ่มด้วยนะ
ว้าว
พุดดิ้งนุ่มแล้วก็คือแบบเนื้ออร่อยมาก
จริงเหรอรสอะไรอ่ะโรยผงอะไรอ่ะ
เลยผมช็อกโกแลตเลย
แล้วรสอะไร
นี่
นี่เธอ ฉันน่ะไปย้อมสีขนที่หูมาดูสิ
ว้า
น้ำตาลเลย
วสวยมากเลย เอ๊ะแต่ว่าเหมียวตี้เนี่ยพวกเราทำกับข้าวไปนานมากแล้วนะเหมียวตี้ยังไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อฉันลืมบอกเธอไปเรื่องหนึ่งเหมียวตี้อ่ะติดธุระด่วนมาก